สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาแนะนำวิธีนุ่งผ้าถุง โดยไม่ต้องง้อช่างค่ะ ไม่ต้องง้อยาย ด้วยผ้าถุงลายไทยสวยๆ นิ่มๆ เนี่ยค่ะ เวลานุ่งผ้าถุงเดี๋ยวยายนุ่งเสร็จเราก็ไปฟ้อนหน้าฮ้านได้เลย หน้าฮ้านหมอลำซิ่งได้เลยนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ เราก็เอาผ้าถุงขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็มาวัดก่อน แบบเนี้ยค่ะ จัดให้เรียบร้อยค่ะ ให้เท่ากัน ได้แล้วค่ะ ได้ทีแล้ว ก็มาผูก ชุบ ชุบ ผูกเสร็จแล้วก็ ใช้หนังยางรัดค่ะ หนังยางรัดไว้ เสร็จแล้วก็จัดทรงค่ะ อันเนี้ย ทิ่มมันเข้าไปลึกๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจีบเหมือนยกหน้านางนะคะ เหมือนยกหน้า ยกหน้าแต่ไม่มีหน้านางตรงนี้นะคะ นะ จัดให้สวยๆ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดมันไม่เรียบร้อยเราก็ดึงตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ดึงขึ้นมา ดึงส้นขึ้นมา ดึงส้นขึ้นมา ดึงส้นนี้ขึ้นมา ให้ชายมันเสมอกันนะ โอ้ย เซมากุเตะ ดึงขึ้นมา แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กระโปรงทรงแบบเนี้ยค่ะ ใส่ไปฟ้อนหน้าฮ้านหมอลำซิ่งสบายเลยค่ะ อันนี้ก็เก็บมันเข้าไป เก็บยัดเข้าไป แล้วก็คาดด้วยเข็มขัด เท่ๆ สวยๆ เนี่ย สวยไหมคะ สวยด้วยผ้าถุงลายไทย เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ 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 ผ้าถุงนิ่มๆ นะคะ นิ่มๆ ค่ะ เนี่ย ใส่สบาย ไม่ต้องไปง้อช่างเลยค่ะ ไม่ต้องมาง้อยายแขกเลย ซิ่งหน้าหมอลำเลย ถ้าจะไปงานเป็นทางการก็เปลี่ยนเกิบซะหน่อยก็